ก็กลับสวัสดีนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่ จุดชมทะเลหมอกนะฮะ กรุงนุงสลีปัต ตำบลอัญญาเหวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา สูงจากระดับน้ำทะเล607 เมตรนะฮะเมื่อกี้พูดผิด106 เมตรไม่ใช่ละ อบต.อัยเยอร์เวง ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะฮะที่มีจุดชมวิว ก็จะเป็นไฮไลท์ทะเลหมอกตอนนี้สายแล้ว แดดเริ่มแรงนะฮะ ย้อนแสง
โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวชูกระจะพาทุกคนเดินลงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มองกล้องมากมายนะคะ เพราะว่า
ก็มีเหล่ายูทูบเบอร์นะฮะเยอะแยะฮะวันนี้ก็มา
บ๊ายบายพี่เดี๋ยวไปเจอ
โอเคครับผมเจอกันครับผมก็ มา ไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดกันแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดนะฮะ ผมก็เช่นกันฮะก็ทำเป็น สนุกสนุกฮะเพื่อที่จะไม่ให้ตกเทรนนะฮะ ก็ บรรยากาศดีครับผมแนะนำว่า มาเที่ยวได้นะฮะ มีจุดเที่ยวหลายจุดอยู่นะฮะ จุด ชมวิว อัยเยอร์เวง ก็จะเป็น พื้นกระจกนะฮะที่เมื่อวานที่เราไปดูมา
ข้างล่างก็ได้
พี่ยอด เดี๋ยวผมลงก่อนนะ
ไปเลยฮะก็บางทีก็มีข้าศึกโจมตีนะฮะก็ต้องรีบไปก่อน
ปวดท้อง
<laughs> ตามสะดวกฮะเราก็ยังอยู่ข้างบนกันอีกสักพักหนึ่งก็จะลงกันละเพราะว่า แดดเริ่มไล่เราแล้ว เดินดีๆพี่ ระวังตกนะฮะ ก็จะเป็นโซนนี้จะเป็นฝั่งตะวันตกนะฮะ ก็สวยงามครับ ตาม ธรรมชาติ โอเคเราก็จะไปดูรอบๆกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงเราก็ ลงไปเตรียมตัวนะวันนี้เราจะไปต่อกันที่ เมืองเบตงนะฮะแล้วก็จุดท่องเที่ยว วันนี้เราเดินทางมาจาก ชลบุรีนะฮะ ก็ ขึ้นเหนือ อีสานมาเยอะละทริปนี้ก็ทริปแรกนะฮะที่จะ มาเที่ยวใต้กัน ก็มากับทีมงานของ บิ๊กบอยทัวร์นะ บ๊อบบี้ครับพี่บ๊อบบี้ นำทีมโดยพี่บ๊อบบี้เนี่ย ก็มาภาคใต้ก็ต้อง มีคนนำทางนิดนึงครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะฮะแต่ถามว่ามีอะไรไหมเอ่ยมัน ก็มาได้นะฮะเพียงแต่ว่า เดินทางกลางวัน จะดีกว่านะเพราะว่ากลางคืนเขาไม่นิยมเดินทางกัน เพราะมันจะมีตำรวจลาดตระเวนตลอด ทั้งตั้งแต่เย็นตั้งแต่หัวค่ำนะฮะ ก็ เก็บ ความสวยงาม กันก่อนนะมาตั้งไกล โอเคเราไปนำเสนออีกฝั่งหนึ่งแล้วกันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าอะไรหรอก บริษัทยาเนี่ย
ก็คนไม่เยอะนะฮะวันนี้
กินยาแต่ยาฝรั่งทั้งนั้น มันไม่ยอมหรอก
เรื่อยๆเรื่อยๆ
กัญชาเนี่ยเมื่อก่อนใบยาสูบขายได้ที่ไหนล่ะ ฝรั่งแม่งมันแย่แล้วมันก็ไม่เอาเงินมาส่งในไทยเพื่อเอากัญชาเป็นยาเสพติด
อันนี้จะเป็นทิศใต้นะฮะ
งามของบาง ยิ้มงามแค่ไหนก็ไม่เห็นครับ
ก็ขอจบไป ตอนนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว เราไปเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันโอเค